วันนี้ จะเทศเรื่องนรกสวรรค์ ให้ฟัง บางคนก็อาจคิดว่า มีเฉพาะโลกนี้โลกเดียว มันไม่ใช่อย่างนั้นโลกสวรรค์ก็มี เราสามารถเห็นได้ในตัวของเรานี่แหละ เห็นทุกข์ต่างๆที่เกิดขึ้น อันนี้เป็นเรื่องธรรมดานิดหน่อย แต่ทุกข์ในนรกนั้น โอ้ยรุ่มร้อนที่สุด ตามคัมภีร์ที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้นะ โลกสวรรค์โลกนรก ที่ยังไม่พ้นโลกก็คือความเป็นเทวดาเป็น บาปเป็นกรรมเป็นนั่นเป็นนี่ ให้เราพิจารณาลงไป ว่าเราเชื่อมั่นในคำสอนพระพุทธเจ้าพระองค์สอนไว้เกี่ยวกับ ผู้ที่ตายไปแล้วตกนรกนะ นรกมีอยู่8ขุม สันสีวนรกขุมที่1กาลสุตตนรกขุมที่2สังฆาตนรกหลุมที่3โลลุวนรกหลุมที่4มหาโลลุวนรก ขุมที่5มหาตาปนรก ขุมที่6ตาปนรก ขุมที่7อเวจีมหานรก ขุมที่8อันนี้สำหรับคนที่ ไม่ได้ทำความดีไว้ เกิดมาไม่เคยให้ทานไว้เลย ไม่เคยทำความดีเลย ไม่เคยใส่บาตรทำบุญเลย ไม่ทำบุญอะไรเลย จิตของผู้นั้นก็เลยไม่มีที่รองรับ ในทางที่ดี ก็ไปสู่นรกเหล่านี้ หรืออบายภูมิเหล่านี้ เราจะเห็นได้ชัดลงไปเลยว่า ตัวของเรานี้ ถ้าไม่ทำความดีเอาไว้ จะได้ดีอย่างไร จะมีอะไรเป็นเครื่องรองรับ เมื่อไม่ทำดีก็ไปสู่ภูมิมันชั่ว เป็นอสุรกาย เป็นสัตว์นรกนั่น นรกมีอยู่8ขุมที่ว่ามานี่ เขาไม่เรียกว่าจังหวัดเขาไม่เรียกว่าอำเภอ เขาเรียกว่าขุม ใครไปตกขุมไหนก็ทุกข์เท่าขุมนั้นแหละ สันสีลวนรกก็ วันหนึ่งคืนหนึ่งของสันสีวนรก9 ล้านปีในมนุษย์วันเดียวคืนเดียวนะ ถ้าเราไปตกนรกอยู่วันเดียว กลับมานี่9 ล้านปี เทียบเท่าได้9 ล้านปีในมนุษย์เนี่ยมัน นานขนาดไหน แต่นรกนี่ถึง อันตรกัป นานมาก อเวจีนรกยิ่ง ทรมานมาก เป็นทุกข์อย่างนั้นตลอด นี่แหละเป็นอย่างนี้แหละนรกมีอยู่ ไม่ใช่ไม่มี สัตว์เดรัจฉานมีอยู่ สัตว์นรกมีอยู่ เปรตมีอยู่ อสุรกายมีอยู่ ถ้าเราพลาดท่า ไม่ได้ทำบุญไว้ไปก็ไปตกนรกก่อนนี่แหละไม่ได้ไปสู่สวรรค์ ไปสู่แต่ภูมิเดือดร้อน มีความทุกข์ ไม่เคยให้ทาน ไม่เคยรักษาศีล ไม่เคยภาวนา เรียกว่าไม่มีบุญแล้ว ศีลก็ไม่รักษาภาวนาก็ไม่ปฏิบัติ อันนี้ เป็นโอกาสที่เขาเหล่านั้นจะต้องไปสู่ภูมิมันต่ำอย่างนี้แน่นอน ภูมิต่ำภูมิชั่วภูมิเลวภูมิ อะไรต่อมีอะไรโอ้ยทนทุกข์ทรมาน ภูมิที่พระเจ้าอชาตศัตรูไปอยู่ก็คืออเวจีมหานรก พ่อฆ่าบิดา ส่วนพระเจ้าอชาตศัตรู ตอนนี้ก็ยังอยู่ในโลกนั้นยังไม่ได้พ้น ยังเล่าร้อนบาปกรรมนั้นให้ผลอยู่ ไม่รู้ว่าเวลาไหนละโน่นละ ถึงจะ จบจะสิ้นได้ หมดกรรมหมดบาปนั่นแหละถึงจะได้ขึ้นมาเกิดเป็นคน แม้แต่พระเทวทัตเอง หมดบาปหมดกรรมก็พ้นทุกข์ จึงมาเกิดเป็นคนได้ ท่านว่าไว้ว่าพระเทวทัตนี่ได้ถวายคางกระดูกคางถวายพระพุทธเจ้า กรรมดีอันนี้ หรือความรำลึกอันนี้ พระเทวทัต เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า นั่นความชั่วหมดแล้วไปทางดีเลยแบบนี้ นี่แหละ อย่าขี้เกียจในการให้ทาน จงให้ทานไว้จงทำบุญไว้ จงทำความดีเอาไว้ จึงจะได้รับความสุขความเจริญ ถ้าไม่ทำความดีเอาไว้เราจะอะไรเป็นเครื่องรองรับจิตใจของเรา ออกจากร่างนี้แล้วไปไม่รู้มันจะไปด้วยบาปด้วยบุญนะ บาปเราก็ทำกรรมดีเราก็สร้าง สร้างทั้งกรรมดีสร้างทั้งกรรมชั่ว ไว้ในใจของเรา ใจของเราเป็นผู้รับ ดีก็ใจเป็นคนรับชั่วก็ใจเป็นคนรับ รับบาปรับกรรมรับบุญรับกุศล รับคุณงามความดีที่เราทำไว้ บางคนนี่มีเงินรวยรวย แต่ไม่เคยทำบุญเลย นี่ไม่เคยทำบุญทำกุศลเลย จะเอาอะไรมาเป็นเครื่องวัดว่า เราจะไม่ไปนรกแน่นอนเลยล่ะ ต้องไปแน่นอน เพราะบุญเราไม่มี มีแต่บาป มีแต่กรรมชั่ว มันจะไปสวรรค์ได้ยังไงมันไปพระนิพพานก็ไม่ได้ไปสวรรค์ก็ไม่ได้ มันก็ไปนรกอย่างเดียว นะ ให้พิจารณาเขาว่าอย่างนี้ ไม่ต้องพูดถึงคนอื่นเนาะแม้แต่ตัวเราเนี่ยเราได้ให้ทานได้ไหม เราบริจาคไปไหมไปทำบุญได้ไหม ถ้าเราทำไว้ก็เป็นความดี ถ้าเราไม่ได้ทำไว้ก็เป็นความชั่ว หมดโอกาสที่จะได้ความสุขในสัมปรายภพ คือชาติหน้าภพหน้า เราตายจากมนุษย์และจิตของเราก็ได้รับทุกข์ ไปสู่อบายภูมิ เป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรก มีความทุกข์ความเดือดร้อนอยู่ตลอด เรานี่แหละทุกข์ เราตกนรกก็มีใครมาตกนรกแทนเราได้ เรารับกรรมของเราเองไว้ เพราะเราไม่ได้ทำบุญไว้นะ เป็นเหตุให้เกิดความ ชั่วช้าเลวทราม เป็นเหตุให้เราได้รับ ความชั่วเหล่านี้ โทษทุกข์เหล่านี้ นี่ เกิดมาทำความดีไว้ไม่ท้อไม่ถอย สร้างความดีไว้ สร้างกุฏิศาลา ทำนั่นทำนี่อันเป็นกุศล เราก็ให้ทำไว้ เมื่อเราทำความดีไว้ เราก็ไปสวรรค์ สวรรค์ก็มีอยู่จริง ถ้าไม่จริงพระพุทธเจ้าไม่ตรัสไว้หรอก เรามีความดี เราก็ไปสวรรค์ สำหรับผู้ทำความดี ชั้นจาตูม ชั้นดาวดึงส์ ชั้นยามา ชั้นดุสิต ชั้นปรมิตสวดี เป็นที่อยู่ของ ผู้ที่ทำความดีเอาไว้ ด้วยอำนาจบุญนั้นจิตของเราก็ไปสู่ภูมิอันดี ไปสู่สวรรค์ สวรรค์อายุไม่นานหรอก พันปีนะ พันปีของสวรรค์ เช่นดาวดึงส์นี่ พันปี ถ้าเทียบกับเวลาในมนุษย์ วันหนึ่งคืนหนึ่งของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เท่ากับ100 ปีในมนุษย์ อย่างที่พวกเรามาทำนี่ตายแล้วไม่ตกต่ำบางท่านบางคนอาจจะได้คุณธรรม เป็นพระอริยบุคคล เราก็ไม่ได้มาเกิดและซ้ำซากอีก เป็นพระโสดาบันเกิด เจ็ดชาติ เกิดเจ็ดชาตินี่ก็ไม่ไปสู่นรกเลย มามนุษย์กับสวรรค์เท่านั้นเจ็ดชาติ ก็จะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ มันเป็นอุปนิสัยปัจจัย ให้เราเกิด มีความสุขความเจริญ มีความเบากายสบายใจ มีความสุขใจ โสดาบันนะ ไม่มีการเวียนวนในวัฏฏะนี้อีกนาน ถ้าไม่งั้นโอ้โหเจ้าพระคุณ มัน แย่จริงๆนะ เราทำบุญไรเราจึงจะได้ไปสวรรค์ อย่างเราทำอยู่นี่เรียกว่าไปสวรรค์ และไปนิพพาน มันไปอย่างนั้น มันต้องไปสู่ภูมิ ที่ดี เกิดเจ็ดชาติถ้าเราได้เป็นโสดาบัน ชาติที่เจ็ดก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว แต่ถ้าตั้งใจ ทำเต็มที่ในวันนี้ ก็ได้บรรลุธรรมขึ้นไปอีก ก็สูงขึ้นไปอีกดีขึ้นไปอีก ไม่ถดไม่ถอยเลย มีแต่ดีทั้งนั้น มีวิมานอยู่ ใครสร้างโบสถ์สร้างวิหาร ก็ได้บุญเท่านั้นแหละ เราทำไว้เท่าไหร่ก็เป็นบุญของเรา เราได้วิมานก็คือโบสถ์ สวยงามอย่างนี้แหละ อย่างโบสถ์ก็กำลัง หาคนฉลองโบสถ์ด้วย ให้ได้สร้างด้วย ให้ได้ทำความดีด้วย เอาแผ่นทองมาให้ สำหรับจารึกชื่อว่าเราได้สร้างโบสถ์ หลังนี้ไว้ เราสร้างไว้เท่าไหร่นั่นแหละบุญของเรา อันนี้ทำบุญ มันก็เป็นความสุขของเรา ตายไปแล้วก็มีความสุข มีวิมานเหมือนกับโบสถ์นี่สวยงามอย่างนี้แหละ นี่จึงให้มีการทำบุญฉลองโบสถ์ เริ่มมาตั้งแต่ ปีที่แล้วนะ มาปีนี้ด้วย ฉลองโบสถ์ อันนี้คือทำบุญ เป็นทางให้ไปสู่สวรรค์นิพพานได้ เราทำความดีไว้ ความดีก็รักษาเรา ไม่ให้ตกต่ำ ไม่ให้ไปสู่ภูมิเดือดร้อน ไปสู่สุคติภูมิ มีความสุขความสบายกายใจ แต่ว่าตัวของเรานี่มัน เดี๋ยวแก่เฒ่าก็ตายไป แต่ว่าใจของเราสิ ไปสวรรค์ก็ใจของเราไปนรกก็ไปใจของเราใจของเรานี่สำคัญ ถ้าเราให้มันยึดอยู่ที่ไหนมันก็ยึดอยู่ที่นั่น มันวางแล้วขันธ์นี่ก็อยู่ไม่ได้ จิตก็ไปสู่ภูมิมันดี เพราะฉะนั้นเกิดมาแล้วอย่าถอย ในการทำความดีอย่าถอย อย่าหยุด ให้ทำไปเรื่อยๆ ให้ปฏิบัติไปเรื่อยๆ ให้สร้างคุณงามความดีไปด้วย อย่าละ อย่าเลิก อย่าเลิกทำความดี เราจะได้มีความสุขขึ้นไปอีก มีความสุข ความเจริญ ความรุ่งเรือง ความผาสุก ทุกประการ ถ้าเราทำความดีเอาไว้ เราให้ทานไว้ เรารักษาศีลไว้ เราภาวนาไว้ คำว่าตกต่ำย่อมไม่มี มีแต่ไปสวรรค์ ทั้งหกชั้นนั่นแหละ ชั้นใดชั้นหนึ่ง แต่คนส่วนมากอยากไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มันรื่นเริงมันเทิงใจ อย่างดุสิตนี่ ที่อยู่ของ พวกพระโพธิสัตว์ เป็นผู้ปฏิบัติธรรม ไปอยู่ภูมินั้น ไปอยู่ภูมิอันสูงส่ง เราคอยพิจารณาดู ว่าเกิดมาเราทำอะไรไว้บ้าง ทางสวรรค์เราแก้ไขหรือยัง จะได้ไปไหม ถ้าเราทำความดีอยู่อย่างนี้ ไม่มีวันตกต่ำ ต้องไปสู่สวรรค์ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์มันสนุก มันมีสุข ก็อยากไปกัน บุญกุศลเรามีมันก็ได้ไป แต่ถ้าเราปฏิบัติธรรมบำเพ็ญคุณงามความดีตลอด เราก็ไปดุสิตเทวโลก เป็นที่อยู่ของพระโพธิสัตว์ ผู้ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า กับผู้ปฏิบัติธรรม ได้ไปอยู่ ไปอยู่แล้วก็มีความสุข แต่ว่าสุขขนาดไหนเราไปแล้วเราจะรู้ ถ้าไม่ไปไม่รู้ โอ้ยกว่าจะได้กลับมาเกิดมนุษย์อีกนานแสนนาน พระพุทธเจ้าตรัสรู้ไปกี่พระองค์เราจึงได้ลงมาเกิด ได้ลงมาปฏิบัติ พระพุทธเจ้ากี่พระองค์ ถ้าเราพลาดท่าในการนี้ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปไหนแล้ว เพราะพลาดท่าแล้ว ไม่มีสิ่งที่จะนำจิตใจของเราไปสู่ความดี ท่านจึงให้ทำบุญทำกุศล สร้างสมความดีไว้อย่าประมาท ให้ทำไว้ให้สร้างไว้ให้ปฏิบัติไว้ให้ทำไว้ อย่าถอย ทำความดีนี่ มันดีจริงๆ ถ้าสูงขึ้นไปกว่านั้นก็คือพรหมโลกชั้นที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ ถึงที่10พรหมโลกนะ เราก็ได้ไปอยู่ที่นั่นแหละ แต่ถ้าเราปฏิบัติธรรม บำเพ็ญคุณงามความดี มันก็ไปสู่พรหมโลกได้ ชั้นที่หนึ่งสองสามสี่จนถึงชั้น ที่10อีกอันหนึ่งก็คือสุทธาวาสพรหมโลก เราปฏิบัติธรรมได้พระอนาคามี ยังไม่ได้พระอรหันต์ ตายแล้ว ก็ไปสู่ภูมิสุทธาวาสพรหมโลกนี่แหละ มีอยู่5ชั้น ชั้นอวิหาชั้นอตปาชั้นทุทัสสาชั้นทุทัสสีชั้นอกนิฐา นี่ผู้ได้อนาคามีอยู่ในโลกนี้ ก็ต้องไปอยู่ที่ พรหมโลก5ชั้นนี้ จนกว่าจะสิ้นบุญ หรือจนกว่าจะ อายุหมด อายุสวรรค์หมด อายุพรหมโลกหมด จึงได้ไปพระนิพพาน พระนิพพานนี่ก็เป็นสุขเกินกว่า ทุกที่ที่กล่าวมา มันมีความสุขกว่า สุขอย่างยิ่งสุขที่สุด เราจะเห็นอยู่ที่ใจของเราแม้เราได้สมาธิขนาดนี้ หรือทำบุญไว้ในขนาดนี้ ปฏิบัติไว้จนถึงภูมิธรรมชนิดนี้ ก็จะมีความสุขมาก มีความเจริญมาก มีความสบายกายสบายใจมาก สวรรค์ก็มีอยู่ พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ ในพระไตรปิฎก อ่านดูแล้วก็ โอ้มันจะจำไป บอกญาติบอกโยมได้ไงเนาะมันหลาย มันมาก ไม่รู้จะบอกว่ายังไงมันมากจริงๆมันดีจริงๆว่างั้นเถอะ ตั้งใจปฏิบัติให้มันดี อย่าถอยหน้าถอยหลัง ให้เอาจริงเอาจัง ให้ปฏิบัติจริงๆ ให้มันได้ความสุขจริงๆให้ปฏิบัติไว้ ให้ทำไว้ให้สร้างความดีไว้ ยากปานไหนก็ตาม ลำบากปานไหนก็ตาม ถ้าเป็นความดีแล้วเราก็ต้องทำไม่ถอยเลย ทำความดีไว้ตลอด ความดีจะให้ผลเป็นความสุข ความชั่วเป็นผลให้เกิดความทุกข์ เราทำความดีอยู่ขณะนี้ มันเมื่อยมันเหนื่อยอยู่บ้าง เพราะว่านั่งติดต่อกันหลายวัน ถ้าเรามีบารมี ที่ได้สั่งสมมา จะไปที่ไหนก็มีความสุขอยู่ที่ไหนก็มีความสุข ใจเรามันสบายใจเรามันถึงสุข ใจมันเห็นธรรมะ จิตใจจะปลอดโปร่ง ดีสบายมีความสุข ทุกวันทุกคืน ทุกยาม ทุกเวลา มันเกิดขึ้น มันดีขึ้น มันเจริญขึ้น มันมีสุขขึ้น อยู่ที่ไหนล่ะ สุขอยู่ที่ไหน สุขอยู่ที่เราปฏิบัตินี่แหละใจเราจะสบาย พอใจเป็นสมาธิก็สบายแล้ว ปฏิบัติธรรม ผู้ชายก็ทำได้ผู้หญิงก็ทำได้ ไม่มีอะไรขัดข้อง เป็นโยมก็ทำได้พระก็ทำได้ ปฏิบัติได้ให้เห็นอาจเห็นธรรมได้ บรรลุมรรคผลได้ เรามีความสุขที่สุดเลยแหละชีวิตนี้เราไม่ทำ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดมิจฉาจาร ไม่โกหกหลอกลวง ไม่ดื่มสุราเมรัย เราพ้นแล้วจากนรก ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ก็สร้างบาปสร้างกรรม ให้กับตนเอง ให้ทานรักษาศีล ปฏิบัติสมาธิ ไปสู่สุคติภูมิ ส่วนผู้ที่ไม่รักษาศีล โอกาสที่จะไปสู่ อบายภูมิมีแน่นอน ไม่มีใครคัดค้านได้ ไปสู่อบายภูมิ มีความทุกข์มาก ทุกข์มากที่สุดแต่ก็จำเป็น ถ้าเราทำชั่วแล้ว ยังไงยังไงก็ต้องไป เราจะห้ามไม่ได้เลย แต่ตอนนี้เราไม่ได้ทำเนี่ย มันก็เห็นสมาธิอยู่ตลอด อันนี้ก็หลีกทาง ไปสู่ความชั่ว หลีกทางไปสู่ความไม่เจริญ ให้พิจารณาไว้ ให้ตั้งใจไว้ ว่าเราทำความดี ไปสู่ความสุขความเจริญ ทำบุญไว้บาทหนึ่ง ก็ได้ไปสวรรค์เหมือนกัน เราสร้างโบสถ์เนี่ย ทำไว้บาทหนึ่ง แต่ว่าต่างกันที่ไหนมาเนี่ยเมื่อวิมานเหมือนกัน ต่างกันที่แสง คนบริจาคน้อย แสงก็น้อย คนบริจาคมาก บริจาคเต็มที่ หลายพันหลายแสนหลายหมื่นหลายล้าน วิมานของเขา รุ่งเรืองเจิดจ้า เขาต้องไปเสวยสุข มันต่างกันอยู่ตรงนี้นะ บาทหนึ่งก็ได้ไปสวรรค์เหมือนกัน ล้านหนึ่งก็ได้ไปสวรรค์เหมือนกันต่างกันที่ว่าแสง เทวดา มีแสง แสงรุ่งเรือง ก็ชื่อว่าเราทำไว้มาก แสงน้อยๆมันก็ เราบริจาคไปน้อย เนี่ยต่างกันอย่างนี้ เกิดมาแล้วให้พากันทำบุญ อย่าประมาท ให้ทำบุญทำกุศล มีให้ทำ ทุกด้าน ความดีเนี่ย ให้เราทำเอา เราเกิดมาเป็นคนทุกข์คนจน ก็เพราะเราไม่ได้ทำบุญไว้มาก เรามาเกิดอยู่บ้านนอกบ้านป่า ลำบาก ทุกข์ยาก หาอยู่หากิน ทั้งวัน ไม่มีโอกาสได้เข้าวัดปฏิบัติธรรมเลย มีแต่อยู่กับ การหาอยู่หากิน ไปตาม ได้เช้ากินค่ำ แต่บางคนนี่โอ้โหบ้านเป็นวัง เงินทองเยอะแยะ ไม่อดไม่อยาก ก็ได้ทำความดีไว้มาก ถ้ามีศรัทธา ถ้าไม่มีศรัทธาเงินล้านหนึ่งมันก็ไม่มีความหมายแล้ว ไม่ได้บุญแล้ว ให้ทำ ส่วนคนที่ไม่ทำเกิดมาเราก็ลำบาก อะไรก็ไม่ค่อยมี หาอยู่หากินก็ไม่เกิด เรียนไปเรียนไปศึกษาก็ไม่ก้าวหน้า ไปไม่ถึง มันก็อ่อนไปหมดทุกอย่าง ตลอดถึงการอยู่การกิน ลำบากลำบน เป็นเพราะอะไร เราเกิดมาแล้วเป็นคนเหมือนกันเนี่ยเพราะอะไร เพราะว่าไม่ได้ทำบุญไว้ เกิดมาถึงอยู่ในที่ที่ไม่เจริญ ที่ไม่มีความสุข ที่ไม่มีความสบายกายใจ ลำบาก เพราะอะไร เพราะบุญกุศลไม่มี ให้มาเกิดเป็นคนก็ถือว่าดีแล้ว ถ้าตั้งใจทำความดีนะ มันก็จะเจริญ มันก็จะก้าวหน้าเอง ให้ทำความดีเอาไว้ให้มาก อย่าท้อถอย ว่าเรายัง ไม่แก่ไม่เฒ่าอย่าคิดว่าเราแก่แล้วเราถึงจะทำ เห็นไหมคุณยายเนี่ยนั่งเก้าอี้ เราจะมาเอาแก่แล้วจึงจะมา ทำบุญทำกุศลมันไม่ทัน เราจะยังไม่ถึงแก่ก็ได้ มันไม่แน่ โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนก็ต้องตายไป เมื่อตายแล้ว ก็ถึงความทุกข์ความเดือดร้อน เพราะบุญเราไม่มี เพราะนั้นเกิดมาแล้ว ให้ทำบุญทำกุศล อย่าประมาท ให้สร้างความดีไว้ตลอดอย่าประมาท เพราะเราต้องการไปสวรรค์ไปนิพพาน เราต้องการไปสู่ความสุขความเจริญ เราต้องทำความดีเอาไว้อย่าถอย ยากง่ายปานไหนมากมายปานไหนหรือยังไม่มีหาได้ก็ทำบุญทำกุศลได้บ้าง สร้างความดีเอาไว้ อย่าคิดว่าสร้างความดีไม่เจริญ นรกสวรรค์มีอยู่จริง มีอยู่จริงเลย พระไตรปิฎก2 เล่มนะ เปตวัตถุวิมานวัตถุ คนที่ได้วิมานอย่างนี้รุ่งเรืองอย่างนี้เพราะบุญอะไร บางคนก็ทำบุญไว้อยู่ ถวายผลไม้ลูกเดียวก็ได้ไปสวรรค์ เพราะจิตศรัทธาเลื่อมใส เกิดมาแล้วทำความดี อย่าประมาท มากน้อยแค่ไหนให้ทำ เขาปฏิบัติธรรมก็ให้มา นั่งปฏิบัติ7 วันนี่เราไม่เท่าไหร่หรอก เราตกนรกมานานกว่านี้อีก มันไม่มี7 วันนะมันมีเป็นแสนปีเป็นล้านล้านปี หลายโกดหลาย กับ มันนานแสนนาน ให้เราทำความดีเอาไว้จึงจะถึงเห็นความสุขความเจริญ จึงจะเห็นความดีงามเกิดขึ้นในใจเรา เห็นความสุขความสบายเกิดขึ้น เพราะอำนาจแห่งทานศีลภาวนาของเรา เมื่อเรามีศีลมีภาวนามีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีการให้ทาน มีการรักษาศีล มีการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ย่อมเจริญรุ่งเรือง มีความสุขทุกเวลานาที ขอให้อย่าพากันประมาทในการทำความดี ถ้าประมาทแล้วเราก็เดือดร้อนละ ไปสู่ภูมิอันต่ำแล้วถึงจะสำนึกได้มันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว ถ้าเราจะทำความดีก็ทำตั้งแต่เราเป็นมนุษย์อยู่นี่ ทำความดีแล้วนะ เป็นมนุษย์อยู่นี่แหละโอกาสที่ทำความดีเป็นวัวเป็นควาย ไม่มีโอกาสทำความดี หาหญ้าใส่ท้องนะ ลำบาก ทำไร่ทำนาเขาเอาดัน คาดดันไถ โอ้ยทุกข์ทรมาน โชคดียุงมันเยอะก็ เจ้าของบ้านสุมไฟให้ แต่ยังไงมันก็ลำบากอย่างนั้นน่ะ มดแมงเต็มไปอยู่ กัดต่อย เป็นทุกข์มาก แต่ก็ยังไม่ทุกข์เท่า อเวจีมหานรกหรอก ให้ตั้งใจทำความดีทุกท่านทุกคน อย่าประมาท อย่าปล่อยปละละเลยให้การล่วงไปเฉยๆให้สร้างความดีไว้ให้มากที่สุด เราจึงจะถึงความสุขความเจริญต่อไป ปฏิบัติต่อไป